ทักทายยามเย็นครับ อยู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ อันนี้เป็นคลองปากน้ำภาษีเจริญ มาไหว้หลวงพ่อใหญ่ครับ อยู่ในช่วง บูรณะอยู่ สาธุยามเย็น